วันนี้นะคะเราจะให้นายทั้งสามคนนะคะทำ Friendship Test ค่ะ
ไก่ทอดที่ผมชอบกินคือไก่ทอดยี่ห้ออะไร
เจนทำงานมาแล้วกี่ปีคะ
ขอให้นายบอก เมนูอาหารตามสั่งที่มึงสั่งโดยละเอียดค่ะ
แล้วมึงไม่ชอบ แต่มึงกิน
คืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวันนี้มันเยอะผิดปกติ
พวกมึงมากันเยอะเกินไปว่ะ
เออทั้งออฟฟิศเลยนะเนี่ย
ไอ้เชี่ยใจไม่ดีเลย
ขอต้อนรับนายทั้งสามท่านเข้าสู่เอานายมาแกง วันนี้นะคะเราจะให้นายทั้งสามคนนะคะทำ Friendship Test ค่ะ อยากจะวัดความรู้ของนายค่ะว่าจะรู้จักลูกน้องมากแค่ไหน
ใครได้คะแนนเยอะสุดจะได้เป็นสุดยอดบอส และได้รับรางวัลจากเด็กๆค่ะ
เฮ้ยโอเค
ไม่มีรางวัลด้วยว่ะ
เออ
และลูกน้องคนแรกนะคะก็คือ
คำถามแรกคำถามของหนูก็คือ หนูเกิดจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราช
ถูกต้อง ข้อแรกนะคะนายจอยได้คะแนนไป
ไก่ทอดที่ผมชอบกินคือไก่ทอดยี่ห้ออะไร เฮ้ย
เท็กซัส
ถูกไหมคะ
ผิดครับ
ไก่ทอดอะไรอะวังหินเนี่ย
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไม่ใช่ครับ
ไก่ทอดอะไรอะไร เค เอฟ ซี
ไม่ใช่
แมคโดนัลล์
ถูกครับ
กูไม่เคยเห็นมึงกินแมคโดนัลล์เนี่ย
เท็กซัสมันถูกพี่
แพงกว่าสั่ง เค เอฟ ซี ทุกวันเลยสั่งทำไม เค เอฟ ซี อ่ะ
ก็มันก็ถูกกว่าแมคโดนัลล์อ่ะแมคโดนัลล์แพง
เนี่ยนี่ยังไงนะเท็กซัสอันใจ
เท็กซัส เท็กซัส แล้วมึงไม่ชอบ แต่มึงกิน
กินทำไม
อะไรวะ กูจะซื้อแมคโดนัลล์กินนะ
ภาพล่าสุดที่พี่โพสต์ลง เฟซบุ๊ก คือ
โอ้โห
พี่ยังไม่รู้ตะโหนดหรือทำบุญเนี่ย หมา หมาแล้วกันตะโหนดตะโหนด อ้าวถูกต้อง
นางเพิ่งไปกดไลค์มาเอง
มีสามอย่างอ่ะไม่หมาก็แฟนกับข้าวสามอย่างสามอย่างแล้วมีอีกเรื่องนึงเล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมีมารยาทคนเดียวเลยนะ
สวัสดี
ถามว่าเปรียวดาวินชีได้เงินรางวัลไปกี่บาท
บ้าเนี่ยบ้าเนี่ย
คุณคุณเป็นพิธีกรที่ต่อจากรายการดาวินชีนะครับ คุณต้องทำได้นะครับ
เดาหนึ่งหมื่น
ถูกต้อง
ตรงโต๊ะทำงานผมเนี่ย มีของเล่นวางอยู่มันคือตัวอะไร
พระพิฆเนศที่เป็น
เล่นของเล่นนะ พานายเขาไปคุยดิของเล่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นายแยกไม่ออกไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เป็นเป็นหมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควาย
แมว
กูถามให้กูถามให้ข้อเนี้ย
ค่ะ
วิวจะออกจากบริษัทเมื่อไหร่ ตอบเลยตอบเลย
เย็นนี้
เย็นนี้ยังไงรายการอยู่ช่องสรรหาท
กลับไม่รอดกลับไม่รอด
ำขอให้นายบอก เมนูอาหารตามสั่งที่วิวสั่งโดยละเอียดค่ะ
กะเพราเนื้อแห้งๆหวานๆไข่ดาวไม่สุกหมวกเว้ย
ถูกแต่ยังไม่หมดค่ะ
กะเพราเนื้อ แห้งๆ เผ็ดๆ หวานๆ ไข่ดาวไม่สุก
ยังไม่หมดค่ะ
โอ๊ยเด้อ
เอาไหมนะแห้งๆเผ็ดๆหวานๆไข่ดาวไม่สุกไม่ใส่ถั่วฝักยาว
ยังไม่หมดค่ะ
แห้งๆ เผ็ดๆ หวานๆ ไข่ดาวไม่สุกไม่ใส่ถั่วฝักยาวพิเศษ
ยังไม่หมด ถูกมาหมดแล้วค่ะ บอกไปให้ว่าเป็นเรื่องของราคาค่ะ
กุ้มใจเหมือนกันนะกะเพราเนื้อแห้งๆเผ็ดๆหวานๆใส่ถั่วฝักยาวไข่ดาวไม่สุกพิเศษ ขอเจ็ดสิบ
ถูกต้องค่ะ
เหี้ยวันหลังกูไม่แดกแล้วกะเพราเนื้อเนี่ย
คำถามก็คือ หนูเป็นญาติฝ่ายไหนของพี่เปียวคะ
ฝ่ายพ่อคุณพ่อพี่เปียวค่ะ
ผิดค่ะ
คุณแม่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
สองทางไม่พอกับแม่
สวัสดีค่ะ
ไอ้คุณต้องมีอุปกรณ์มาด้วยเหรอ
ทำไมคุณมีอุปกรณ์
คำถามนะคะก็คือว่า หนูชอบสีอะไรมากที่สุด
สีชมพู
ถูกต้อง แต่ เฉดไหนจ๊ะ
โอ๊ย
เออก็คิดว่าเป็นสองเป็นชมพูคิตตี้ ถูกต้องเพราะว่าเพราะว่าในรถไอ้อะมีคิตตี้
ถามว่าลายสักล่าสุดอยู่ตรงไหนครับ แล้วก็ลายอะไร
โอ้โห แขน เฮ้ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เออ ตรงนี้แต่ว่าไม่จำลายไม่ได้อะวี
เป็นรูปภาพดังของศิลปินท่านหนึ่ง
ปิกัสโซเหรอ
แวนโกะครับ
แวนโกะก็ต้องเป็นแบบหน้าหน้าอย่างเงี้ยเหรอ แบบปากจมูกอยู่ผิดที่ผิดทางเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ปิกัสโซ
อ๋อ ผิดคน ผิดคน
ดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกอะไร
ดอก มั่วเลยนะ ดอก
มั่วไปเรื่อย
ทานตะวัน
ใช่
ใครในนี้คือเมนของโมคะ
ไปเจอค่ะ
เมนของโมคือแทยังปะใช่ไหม
แค่ชอบฟังเพลงครับ
เบอร์สองครับ เดา
ผิดค่ะ
ก็ตอบเบอร์สอง
หนึ่งค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถามว่าเจนทำงานมาแล้วกี่ปีคะ
เนี่ยแหละวัดกันตรงเนี้ย
หก หก ถูกต้อง
ชีวิตให้เธอ ตราบจนวันสุดท้าย
สุดยอดนาย
ผมแต่งงานวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรครับ
อีบ้าบาส
นายทุกคนน่าจะรู้นะฮะ ไปกันทุกคนเลยนะฮะ
ไปทุกคนไม่น่าจะได้
ยี่สิบแปดมิถุนา
ถูกครับ
กำลังจะไปสิงหา
เขาเสียงปรบมือให้นายทั้งสามคนของเราด้วยนะคะ
บางเรื่องงงมากจริงๆแมคโดนัลล์เนี่ยอีเหี้ยมายังไงกัน
ไก่ทอดที่สุด
ไม่เคยเห็นมันแดกเลยแต่เสือกชอบแมคโดนัลล์กูจริง
และวันนี้นะคะสุดยอดเจ้านายของบริษัท Wednesday and Sunday ของเรานะคะ ได้แก่ นายจอยค่ะ
เอิ่ม
อยากเห็นรางวัลอ่ะ
เอิ่ม
มีรางวัล
พอเริ่มมีรางวัลเริ่มเริ่มใจไม่ดี
และรางวัลของนายที่เป็นสุดยอดแห่งสุดยอดเจ้านายของเรานะคะ ก็จะได้รับรางวัลคือ เสียงปรบมือของน้องๆค่ะ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
เฮียจริงเฮียจริงๆ คือตอนกูแพ้ก็โดนลงโทษเยอะแยะมากมายเลยโดนทุกอย่างเลยเงินเอยอะไรเอยอายเอยอายด้วยเอออายด้วย
เอออันไหนจะอายไหนจะเสียเงินไหนจะเจ็บตัวบางทีอีห่า
พอกูชนะข้าวสักมื้อ ก็ยังไม่มีให้กูกินเฮีย กายสั่งสั่งแมคโดนัลด์ให้กายกินอยู่นี้ สั่งเลยสั่งเลยสั่งแมคโดนัลด์ให้กายกินเลยเฮียเดี๋ยวกูจ่ายตังค์ให้มันเองแล้วก็ของมึงเป็นผัดกะเพราเนื้อเดี๋ยวกูให้พิเศษร้อยหนึ่งพิเศษร้อยหนึ่ง ไม่เลี้ยงกูกูเลี้ยงพวกมึงได้
โอ้โห เนี่ยสุดยอดนายเนี่ยเขาได้สมควรแล้วนะเหมาะสมที่สุดแล้วตำแหน่งนี้ต้องให้เขา